ขอบคุณครับเดี๋ยวรอตรวจได้เลยครับ
ครับ ครับผม น่าจะเป็นเคสพิเศษนะครับออกจากคิวเลย โอเคเดี๋ยว
คนไข้มองตรงนะคะ ไม่ต้องเงยหน้านะคะ ขออนุญาตนะคะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mi More นี่ผมอยู่ในรถวันนี้ไม่ได้จะมารีวิว gadget เสี่ยวมี่นะครับก็ตามชื่อคลิปเลยวันนี้ผมจะมาตรวจโควิด -19 เขามีแบบ Drive Thru Test ด้วยนะครับเขาบอกว่าตรวจไม่ถึง5นาทีแต่เห็นเขาบอกรอคิว2ชั่วโมงผมก็เลยมาก่อนเวลานะครับวันนี้ผมมาถึงนี่ประมาณ7โมงแล้วตอนนี้มัน 7:44 แล้วก็น่าจะใกล้เวลาตรวจแล้วนะครับตอนผมมาถึงก็มีก่อนหน้าผมแล้วนะครับ2คิวตอนนี้ก็มีข้างหลังผมประมาณ 7-8 คิวได้แล้วโอเคเขาบอกว่าตรวจประมาณ8โมงถึง6โมงนะครับแต่ก็น่าจะเลทแหละเพราะว่าคนมาเยอะมากๆแล้วก็อาจจะต้องรอคิวไปเรื่อยๆนะครับพอดีผมเห็นว่าเพจหมอเวนเขาแชร์ Drive Thru Test ใช่ไหมครับแล้วเขาก็บอกว่าเต็มแล้วไม่รับ Walk in แล้วหลังจากที่คนมาเยอะมากๆแล้วเขาก็ทิ้ง LINE แล้วก็ QR code เอาไว้ให้สแกนนะครับ
Okay.
ผมก็เลยไลน์มาถามทางโรงพยาบาลแล้วเขาก็บอกว่ายังรับอยู่ก็สามารถมาได้เลยอันนี้ผมก็เลยมานะครับตอนนี้ก็มีรถมาเรื่อยๆนะยังไม่8โมงเลย <laughs> นั่งเหงื่อตกรถไม่ได้สตาร์ทร้อนมากๆโอเคเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆดีกว่านี่ ข้างหน้าก็จะเป็นลาน Drive Thru Test นะครับผมก็จะมีป้อมอยู่ตรงนู้นแชวบนี่ จุดตรวจ Drive Thru ตรงนั้นก็เป็นที่ตรวจนะครับมาเดี๋ยวดูตรงนี้ดีกว่า โอเคตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับข้างหลังโรงพยาบาลเลยโรงพยาบาลเนี่ยห่างไปจากตรงนี้ประมาณ800เมตรอยู่ทางนู้นเลยนู่น โอเคครับถ้าเกิดว่า8โมงแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตกันอีกรอบนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ไม่ทราบคุณผู้ชายวันนี้มาตรวจหนึ่งท่านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวขออธิบายขั้นตอนคร่าวๆนิดนึงนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวพอเสร็จจากพี่เขาเปิดกรวยนะคะ8 โมงเนี่ยให้ขับรถตรงไปนะคะ
อ่ะ
จะมีเต็นท์สีขาวๆที่มีคุณพี่พยาบาลยืนอยู่ตรงจุดนั้นนะคะ
ครับ
จะต้องขออนุญาต เขาเรียกว่า screening เรื่องของภาวะความเสี่ยงในเรื่องของโควิด
ครับผม
-19 นิดนึงนะคะ ก็คือจะขออนุญาตวัดไข้นะคะ
ได้ครับ
แล้วก็ซักประวัติอีกนิดหน่อย
ได้ครับ
นะคะ ถ้าเกิดมีความเสี่ยงสูงเนี่ยเราอาจจะต้องขออนุญาตให้ทางคนไข้เนี่ยพบคุณหมอนิดนึงก่อนการ
อืม อ๋อ
ทำการตรวจเนาะแต่ว่าถ้าไม่มีความเสี่ยงหรือว่าความเสี่ยงต่ำเนี่ยก็สามารถตรวจได้เลยแล้วเดี๋ยวคุณพยาบาลตรงจุดนั้นก็จะแจ้ง
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ไม่มีต้องไปสัมผัสหรือว่าคอนแทคกับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงหรือคนที่เป็นเลยอะค่ะ
อืม ครับ อืมโอเคครับ
นะคะ ได้ค่ะเดี๋ยวยังไงก็พอเสร็จจากจุดคัดกรองตรงนั้นเนาะก็เราก็จะขับรถขึ้นไปทางด้านซ้ายนะคะวนไปตามลูกศรทางด้านนู้นนะคะเสร็จแล้วก็ขึ้นไปตรงเต็นท์ก็จะมีจุด
ครับ อ่าครับ โอเค ได้ครับ
ลงทะเบียนนิดนึงแล้วก็ชำระค่าใช้จ่ายแล้วถึงจะวนออกมาเพื่อที่จะให้คุณพยาบาลเก็บเยื่อบุในโพรงจมูกนะคะแล้วก็
อืมครับผม
เสมหะนิดนึงที่ตรงทอนซิลแล้วก็หลังโพรงจมูกนะคะ
ครับ อ่า ครับผม
โอเคค่ะ
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเคครับ คุณพยาบาลเขาก็จะมาให้ความรู้ก่อน แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมมาอ่านให้ต่อนะครับ มา
Start recording.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตรวจคัดกรองนะคะ
ครับผม
มีอาการยังไงมาไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาตวัดไข้หน่อย
นะคะขอวัด
ครับ
ไม่มีไข้นะคะ 36.1
เดี๋ยวผลจะได้เป็นส่ง SMS ให้นะคะแล้วก็
โอเคครับ
ตัวที่เป็น paper 2 วันถึงบ้าน
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเห็นว่ามีโทรมาด้วยไหมครับ หรือว่าเป็น SMS เฉยๆโอเค
เป็น SMS แจ้งค่ะ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมผลตรวจเป็น SMS นะผม แต่ผมอ่านมาถ้าเกิดว่าเขาเจอโรคเนี่ย ก็จะมีคุณหมอโทรมาให้คำแนะนำหรือว่าเป็นแบบพยาบาลมาบอกว่าเราควรทำยังไงปฏิบัติตัวยังไงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเคสที่แบบไม่เจอโรคเฉยๆมั้งครับ ก็คือมีแค่ SMS โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ขับมารอตรงจุดตรวจแล้ว <laughs> คิวแรกยังไม่ได้ตรวจเลย เดี๋ยวผมให้ดูแวบ คันแรกก็ยังไม่ได้ตรวจเลย ก็จะมีคุณพยาบาลรอตรวจอยู่ตรงนู้นเพียบเลย ก็จะเป็นจุดลงทะเบียนแล้วก็จุดชำระเงิน ข้างหลังก็จะเห็นว่ามีรถมาตรวจกันรอคิวกันเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะเปิดรับคิวเอง ใครที่ไม่อยากมารอคิวผมก็แนะนำให้มาก่อนแบบผมนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตอนหลังจาก8 โมงแล้วเนี่ยมีรถมาแบบไม่ขาดสายเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมาไม่เป็นเนี่ยก็ search โรงพยาบาลรามคำแหงได้เลย แล้วก็มาตรงตัวโรงพยาบาลปกติได้เลยนะครับเขาก็จะมีป้ายบอกทาง drive thru ว่ามาตรงไหนนะครับ ก็ตามป้ายมาเรื่อยๆ ก็จะมาถึงตรงจุดตรวจตรงนี้เอง โอเคครับ นี่เขาก็จะมีรถกอล์ฟตรงนี้ด้วยแวบ โอเคครับ เดี๋ยวถึงตาผมตรวจแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะตรวจกี่ท่านคะวันนี้
สวัสดีครับ ตรวจท่านเดียวครับ
เดี๋ยวขอบัตรประจำตัวประชาชนหน่อยนะคะ
ครับผม
รบกวนโชว์บัตรประจำตัวประชาชนให้หน่อยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยนะคะ
082 4ครับครับ
สี่ อันนี้คนไข้ได้ลงทะเบียน Google Form หรือยังคะ
ยังครับ
ยังเนาะ เดี๋ยวรบกวนคนไข้สแกน QR code ตรงนี้นะคะแล้วก็กรอกข้อมูลที่มีดอกจันสีแดงทั้งหมดนะคะตามคำแนะนำตรงนี้ได้เลยโอเคค่ะ
ได้ครับ ครับผม โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเคครับเรียบร้อย เราก็จะได้ฟอร์มตรงนี้มาให้สแกน QR code เดี๋ยวผมขอตัวไปกรอกข้อมูลก่อนนะครับ โอเคครับ เขาก็ให้เลื่อนรถมาพร้อมตรวจก่อนเลยนะครับ เพราะว่ากรอกทีหลังได้ตะกี้ผมก็ยังกรอกไม่เสร็จ ครับผม สวัสดีครับ
นี้สะดวกชำระ QR บัตรเครดิตเงินสดค่ะ
QR code ครับผม
ได้ค่ะ
ครับ เท่าไหร่นะครับโทษที
6,500 บาท
6,500 บาท เรียบร้อยครับ ได้ครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเราตรวจได้เลยสักครู่
ครับ ครับผม น่าจะเป็นเคสพิเศษนะครับ ออกจากคิวเลย โอเค เดี๋ยว เขาให้ผมรัดคิวมาเลย น่าจะแบบมีกลุ่มมีความเสี่ยง เมื่อกี้ผมก็ชำระเงินเรียบร้อยแล้ว เร็วมากๆ อันนี้ก็จะต้องมาอีกเลนหนึ่งเลยนี่ อันนี้คือ คนที่มารอตรวจนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นคิวแรกที่มาตรวจแล้ว โอเค เดี๋ยวผมมารีวิวต่อ
สวัสดี
สวัสดีครับ
คนไข้ชื่อนามสกุลอะไรตรวจสอบชื่อนามสกุลถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวจะสวอปสองที่นะคะ ปั่นที่คอกับที่จมูกนะคะ
ครับผม อันนี้คือมีสองแถวอยู่แล้วหรือว่าของผมเคสพิเศษเนี่ย
อ๋อบางวันจะเป็นสองแถวค่ะถ้าไม่ทันจะแบ่งกันเลย
อ๋อ อ๋อไม่เกี่ยวกัน นึกว่าของผมโดนเคสพิเศษ
ไม่
โอเคครับ
มันจะได้ไวขึ้นนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ให้ถอดแมสลงนะคะ
ครับ
เดี๋ยวอ้าปากนิดนึงนะคะ ขออนุญาตนะคะเอาลิ้นลงนะคะ ให้พยาบาลค่ะ ระคายเคืองคอนิดนึง
ครับผม
ต่อไปจะเป็นที่จมูกนะคะ
ครับ
คนไข้มองตรงนะคะ ไม่ต้องเงยหน้านะคะ ขออนุญาตนะคะ เรียบร้อยนะคะ ถ้าผลออกแล้วจะมี SMS แจ้งเตือนไปนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ โอ๊ย น้ำตาไหลเลย คือตรงคอไม่เท่าไหร่หรอก ไอ้แย่จมูกอะมันเหมือนกับว่ามันลงไปในคอตรงนี้เลยอะลึกมากๆ โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว แป๊บนึงครับ น่าจะด่านสุดท้ายแล้วแหละ ครับ
เลี้ยวซ้ายออกได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับ อ้าวโทษทีครับ แล้วตัวบัตรจอดรถนี้ต้อง
อ๋อเดี๋ยวออกได้เลยครับยื่นออกได้เลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมตรวจโควิด 19 Drive Thru Test ไม่ถึง 5 นาทีจริงๆด้วย แต่ก็รอนานกว่า 5 นาทีนะ ตรวจไม่ถึง 5 นาที รอสักครึ่งชั่วโมง โอเคครับ แต่นี้ผมก็มาก่อนไม่ต้องรออะไรเลยนะ โอเค อันนี้ก็ด่านสุดท้ายแล้ว ยื่นบัตรจอดรถ โอ้ยยังระคายเคืองคอตรงแหย่จมูกไม่หายเลย
บีบีบีดังบี
ขอบคุณครับ โอเคครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมมาถึงนี่ประมาณ7โมง ตอนนี้ก็8โมง21เดี๋ยวผมขอตัวไป หาข้าวกินก่อนนะครับ ก็ตะแกตอนนี้แหย่มาตรงจมูกอะ่ะ โอ้ยังรู้สึกเจ็บ เอ้ยไม่ใช่เจ็บดิ มันรู้สึกแปลกๆถึงตอนนี้อยู่เลยอะมันแบบก้านมันลงมาถึงตรงเนี้ย เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน ใครที่ยังไม่ได้ทำประกันโควิดเนี่ยผมแนะนำให้ทำนะครับ มันไม่กี่ร้อยบาทเองผมทำไป2ตัวแล้วของ TQM กับของ SCB นะครับแล้วก็คุ้มครองเป็นแสนเลย ไม่ได้มาขายประกันนะครับผมแค่อยากให้เพื่อนๆ รักษาสุขภาพแล้วก็เตรียมตัวไว้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย มาหาข้าวกินละบ๊ายบาย